นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือสักตัวนะครับ แล้วตัวนี้ มันก็ดันตัวนี้ครับลง เนี่ยครับ แค่นี้ กับดักก็จะงับ วันนี้ครับก็จะพามาดูกับดักกระรอกตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งกับดักตัวนี้ผมเคยลงคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับทางภาคใต้นะครับ เรียกว่าไอ้แก้วนะครับผมเนี่ยทางภาคใต้จะรู้ดีนะว่ามันคือไอ้แก้วนะครับ แล้วทีนี้ครับคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าผมเคยไปเจอกับดักตัวนี้อยู่ที่ภาคใต้นะผมก็เลยจำมาครับจำมานะครับจำมาได้คร่าวๆประมาณนี้ครับก็คือจำมาได้แค่นี้จริงๆนะครับ มันก็หลายปีแล้วครับ ก็เลยมาลองทำดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพามาดูกลไกการทำงานของมันนะครับ กลไกของมันก็ง่ายๆเลยครับเหมือนกับดักทั่วไปนะครับ แต่ว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับกับดักนี้ครับ นี่ก่อนอื่นนะครับมาดูนะครับ ก่อนอื่นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะจะเป็นไม้ไผ่บ้องใหญ่นะครับ นี่ ประมาณสามถึงสี่บ้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคันโก่งของเรานะครับ คันโก่งมัดมานี่นะครับ แล้วก็มัดกับปลายตรงนี้เป็นเชือก แต่ว่าตรงนี้เน้นย้ำให้เป็นสลิงนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจไปซื้อสลิงนะครับ ก็เลยทำเป็นเชือกให้ดูนะครับ นี่เป็นเชือกเขียวนะครับ ก็จะมัดมาเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็คือมัดตายนะครับนี่ครับ เจาะรูตรงนี้ เจาะรูฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ผูกตายให้มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ให้มันล็อกฝั่งนี้ไว้ แต่มาดูฝั่งนี้ครับสำคัญอยู่ที่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้คือเจาะทะลุสองอันนะครับ เพื่อที่จะให้มันร้อยเชือกเข้าไปได้นะครับนี่ครับกลไกไม่ยากนะครับ ผมอธิบายไปก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ กลไกการทำงานของมันนะครับ มันไม่ยากจริงๆนะครับนี่ครับ พอเราดึง แล้วเราก็ดึงสลักตัวนี้ครับ สลักนี่เราจะมัดต่างหากนะครับ สลักตัวนี้เชือกเชือกเนี่ยเชือกสลักนี่ สลักมันจะอยู่อย่างนี้เนี่ยเราเจาะข้างบนอย่างนี้นะครับเนี่ยข้างบนเจาะสลักนี่ครับให้มันให้มันสามารถเจาะทะลุหากันได้นะครับนี่แบบนี้ การทำงานง่ายๆของมันนะครับ ก็คือจะเกี่ยวสลักตัวนี้นะครับ สลักตัวนี้ไว้ข้างในนี้แล้วก็มาไว้กับสลักตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงปลายมีดผมนะครับ นี่ พอกระรอกมันเข้ามาดึงนะครับ พอกระรอกมันเข้ามาดึง เนี่ยครับกระรอกมันเข้ามานะครับ มันจะเข้ามาจากฝั่งนี้เนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับนี่แค่มันเข้ามาอย่างนี้หัวมันก็เข้าไปในเชือกแล้วนะครับ ที่จริงถ้าเป็นสลิงนะมันจะตั้งขึ้นอย่างนี้ครับนี่ครับตั้งขึ้นดีๆแบบนี้ครับเนี่ยตั้งแข็งๆแบบนี้ พอมันเข้าไปกินครับนี่เข้าไปกินเหมือนเหมือนในเหมือนในมีดนะครับ เข้าไปกินปุ๊บ มันจะเอาขาสองขาหน้านะครับ เกาะลงมาอย่างนี้ครับ พอเกาะลงนี้ครับ สลักตัวนี้ก็จะหลุดเนี่ยครับสลักตรงนี้หลุด สลักตรงนี้ก็จะตกไปนะครับเนี่ยครับสลักตัวใหญ่นะครับเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ยครับมันจะดันแป้งหลังนะครับนี่ดันแป้งหลังแล้วก็ทำให้สลักเล็กหลุด พอสลักเล็กหลุดปุ๊บเชือกที่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเชือกที่อยู่ตรงนี้ มันก็จะดีดลงนะครับนี่ผมจะทำให้ดูครับกลไกของมันนะครับไม่ยาก เนี่ยครับ ถ้าสาธิตก็คือเวลากระรอกมันเข้ามานะครับ สมมติกระรอกเข้าไปนะครับ ดูการทำงานของสลักข้างล่างนะครับ พอกระรอกเข้าไปกินนะครับ มันเข้ามาจากฝั่งนี้นะครับนี่ครับ แต่ผมไม่อยากเอามือเข้าไปนะครับ มันก็ดันตัวนี้ครับลง เนี่ยครับ แค่นี้ กับดักก็จะงับ นี่ครับ นี่สังเกตดูเชือก นี่ผมจะถอดให้ดูนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ก็ นี่มันจะงับ นี่ครับ มันจะดึงงับตัว อ่ากระรอก มันก็จะหนีบกระรอกเงียบเชือกก็จะหนีบกระรอกกับไม้ไผ่ไว้นะครับ นี่การทำงานแค่นี้ง่ายๆนะครับกับดักนี่เรียกว่าไอ้แก้วนะครับนี่ครับ จะให้ดูข้างในนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เจาะหากันแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ แล้วก็นี่ อันนี้คือมัดแยกต่างหาก มัดแยกประมาณนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ แป๊บนึงครับ ผมจะดึงให้ดูนะครับ พอเราดึงสลักตัวนี้ครับเข้ามาเกาะกับตัวนี้นะครับเนี่ยครับ มันจะเกาะข้างในนะครับเนี่ยครับ ค้ำตัวข้างในไว้ แล้วก็ มาค้ำตัวสลักตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นตัวค้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการดึงเชือกขึ้นนะครับนี่ครับ ดึงเชือกฝั่งนี้ขึ้นมาแบบนี้ให้เป็นบ่วงนะครับนี่ครับ ดึงขึ้นมาแค่นี้ นี่ครับ ถ้าเป็นสลิงมันจะตั้งแบบนี้นะครับ มันจะตั้งแข็งๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ จะให้ดูนะครับ ต้องเป็นสลิงนะครับ ต้องใช้สลิงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้องใช้สลิงนะครับ อันนี้แค่สาธิตวิธีการนะครับ วิธีการวางกับดัก เราต้องวางให้มันโผล่มานะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ผมจะวางให้มันโผล่มาข้างนอก แต่ตัวนี้คือ วางผิด วางให้เป็นแนวระนาบกับพื้นก็ได้นะครับ หรือจะวางเอียงก็ได้นะครับ วางเหมือนผมวาง เนี่ยเวลากระรอกมันจะเข้า มันจะเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาจากฝั่งไหนก็ช่างนะครับ เอาง่ายๆคืออย่าให้มันเกาะ มาข้างๆได้ ให้มันวิ่งไปตรงนี้ครับ พอมันเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ช่องที่มันเข้าไปจะเป็นประมาณนี้ พอมันเข้าไปกินกล้วยของเรานะครับ นี่ พอมันนี่นี่สมมติเป็นตัวกระรอก พอมันเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวมันก็ติดอยู่ ในบ่วงของเราแล้วนะครับ พอมันเข้าไปกินปุ๊บ ตัวนี้จะทำงาน นี่ เชือกตัวนี้จะทำงาน โดยที่ ตกลงไปนะครับ ทับคอพอดีนะผม ตัวนี้ต้องกะระยะด้วยนะครับ กะระยะ นี่ ให้ห่างจากตัวสลักประมาณสักสามนิ้ว นี่ประมาณสามถึงสี่นิ้วนะครับ สามนิ้วเนี่ยครับ นี่ ห่างประมาณสามนิ้ว พอกระรอกมันเข้าไปปุ๊บไปกินกล้วย สลักตรงนี้ทำงานนะครับ สลักทำงานก็ทำให้มันติด วิธีการก็แค่นี้ครับไม่ยาก นี่วิธี ส่วนตรงนี้ก็เจาะไม้ไผ่นะครับ นี่ เจาะข้างบนแล้วก็เจาะข้างล่างนะครับ แล้วก็เสียบไม้ไผ่เข้าไปนะครับ เสียบคันของเรานะครับ เป็นคันคันคันดีดของเรานะครับ ก็เน้นย้ำให้ ตรงข้อตรงนี้ครับ เจาะบนข้อนะครับ อย่าไปเจาะใต้ข้อนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกนะ ให้เจาะบนข้อเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นข้อให้เจาะขึ้นมาบนข้อนะครับ นี่ ก็ผูกไว้อย่างนี้ครับ กับดักแบบนี้ต้องบอกเลยว่าไม่รอดไม่รอดสักตัวนะครับ ที่ผมเคยดักนะครับ ใครที่มีสวนทุเรียนนะครับที่ เข้ามากินทุเรียนหรือว่าเกิดปัญหาพืชผลนะครับก็เอาไปดักได้นะครับทำสักสี่ห้าอันนี้ก็ไม่เหลือนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่คือ โดนทุกตัวนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น เหตุผลที่ไม่ใช้เชือกนะเพราะว่าพอมันโดนนะครับ มันจะแหวงเข้ามากัดได้นะครับ มันจะเข้ามากัดเชือก หรือมันอาจจะไม่ตายนะผมนี่ครับ ก็มาสาธิตให้เป็นเชือกนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับที่จริงมันต้องตั้งขึ้นประมาณนี้ครับนี่ตั้งแบบนี้ ถ้าเป็นสลิงมันจะแข็งนะครับนี่ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเนี่ยกล้วยอ๋อผมเหยียบแล้วครับนี่ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อกล้วยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ หรือ ถ้าอยากให้ดีนะครับ เอา เหยื่อปาล์มนะผมเหยื่อปาล์มอันนี้ผมจะไม่ดักนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นี่ครับ นี่จะสาธิตให้ดูแค่นี้นะครับ ถ้าใครที่สงสัยก็สอบถามมาได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูการทำงานนะครับกลไกของมันอีกครั้งหนึ่งนะผม แต่รอบนี้ผมจะใช้ไม้นะครับเดี๋ยวใช้ไม้ให้ดูนะครับ นี่เราจะใช้ไม้ให้ดู สมมุติกระรอกมันเข้ามาเงี้ยเนี่ยเข้ามากินอย่างนี้ใช่ไหมครับ เข้ามากินเข้ามากินเข้ามากินครับ นี่ครับ แล้วทีนี้มันไปแตะกระเดื่อง ไปกินกล้วยของเรานะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะครับไม่เหลือสักตัวนะครับ แล้วตัวนี้ทำงานก็หนีบคอเงี้ยมันดึงขึ้นไม่ได้เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวแรงนะครับที่ นู่นครับ เชือกจะลากมาจากนู่นมาหาคันนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวรับแรงนะครับเป็นตัวซับแรงนะครับผมเพื่อที่จะให้ มันติดนะครับนี่ครับหรือว่าเป็นคันนะครับนี่เป็นคัน กระรอกก็ไม่สามารถ ดึงขึ้นได้นะครับเนี่ยไม่มันดึงตัวมันขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ยครับ ติด แข็งโป๊กเลยครับ นี่ครับ เนี่ย แถวนี้กระรอกกระแตเยอะนะครับแต่เราจะไม่ยิงนะผมแถวนี้เยอะจริงๆนะครับ นู่นครับมีกระแตร้องข้างหน้าเราตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ อยู่นี่กระแตเยอะนะครับ นี่ครับ กระรอกกระแตเยอะนะครับ แต่เราจะไม่ยิงนะผมไม่ยิงเลยนะครับ นี่กล้วยของเรา เนื้อกล้วยของเรานะครับ กล้วยที่พามาผูกยิงเมื่อคลิปที่แล้ว ก็เริ่มทยอยสุกเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็กับดักก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ดักนะครับก็จะทิ้งไว้ประมาณนี้ครับนี่เราจะไม่ดัก วิธีการปลดเอากระรอกก็ไม่ยากนะครับดึงเชือกตรงนี้ขึ้น เนี่ยครับขึ้นแบบนี้เนี่ยครับ ขึ้นแค่นี้ก็ปลดได้แล้วครับ แต่ผมไม่มีขากล้องนะครับไม่ได้ถือขากล้องมาครับขากล้องก็เสียนะครับต้องซื้อใหม่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ กับดักง่ายๆ ก็ลองมาทำตามกันได้นะครับไอ้แก้วนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางภาคใต้นะครับไอ้แก้ว ชื่อว่าไอ้แก้วนะครับตัวนี้ ก็ทำง่ายๆเนี่ยครับ ใช้ไม้ไผ่แค่ นิดเดียวใช้ไม้ไผ่แล้วก็สลิงแค่นั้นพอนะครับแค่นี้ ใครที่สอบถามเข้ามาได้นะครับใครที่ไม่เข้าใจนะตรงไหนจุดไหนนะผมจะมาอธิบายให้ฟังนะผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม กับดักกระรอกของเรานะครับโอเคผม